สวัสดี
ครับ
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 พวกเราจากซีรีส์เพียงนาวานะครับ แล้วก็ผมปูนอัครพัฒน์รับบทเป็นนาวาครับ
ผมฮัสซันเฟโรส ผมฮัสซันเฟโรสนะครับ รับบทเป็นภูริศครับ
ครับ ผมน้องฟิล์มจิรายุนะครับ <laughs> รับบทเป็นพระพายนะครับ
ครับสวัสดีครับผมติ๊กเจรเมธครับรับบทเป็น ครับสวัสดีครับผมพีเจชลันครับรับบทเป็นพนาครับ
อ่าโอเค เพียงนาวาเป็นซีรีส์แนวไหน
ก็เพียงนาวาเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซี แต่ว่า ในความรู้สึกของพวกเราผมว่ามีครบทุกแบบเลยครับแฟนตาซีดราม่าหรือจะแอคชั่นอาจจะมีก็ได้
เออ
ผมว่ามีครบหมดเลย แล้วก็เราอยากจะ present เรื่องของเงือก
อ่า
ใช่ครับ เพราะว่า เราเล่นเองหมด
อืม
เรามีเงือกสามคนสามต้น
อ่า
ใช่
ที่เล่นเขาก็คือพี่ฟิล์มผมเองแล้วก็พี่ดิวครับ
ครับ
ใช่
แล้วก็จริงๆ เรื่องเพียงนาวานะครับเขาก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับความรักต้องห้ามครับ ที่ระหว่างมนุษย์กับเงือกที่รักกันไม่ได้ครับ แล้วก็จะมาทำให้ความรักของ เงือกกับมนุษย์เป็นไปได้ครับ
ด้วยความเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกของซีรีส์วายด้วยเป็นไงตื่นเต้นไหมคะ
อะไรนะคะ
แฟนตาซีเงือกเรื่องแรกของ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม
ประเทศไทยเลยนะอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
โอ้โห มันตื่นเต้นตั้งแต่รับบทเลยเพราะว่าด้วยความเป็นเงือกอะเนาะเชื่อว่าแบบใครหลายคนก็อยากได้รับบทบาทเนี้ย
อ่า
วันที่เรามา casting วันแรกอะครับคือเราแบบตั้งใจไว้เลยว่า ต้องเป็นเงือกสักตนเหรอวะต้องได้แล้วก็ได้จริง ๆ ใช่ แต่พอ ผ่านการตื่นเต้นไปโอ้โหอันนี้เป็นความยากลำบากของการเป็นเงือกแล้วเพราะว่ามันฝึกฝนกันหนักมากพวกเราฝึกฝนกัน2 ปีเต็มๆครับกว่าจะเป็นเงือกทุกวันเนี้ย
ที่แบบสมบูรณ์แบบ
ที่ เต็มที่ในฉากอะใช่ครับ
ที่เห็นใน trailer ใช่ไหม
พูดถึงว่าแบบแต่ละคนก็เป็นเงือกแบบเงือกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เงือกแต่ละตนมี character แตกต่างกันนะอย่างเงือกของผมก็เป็นตนที่แข็งแรงที่สุดครับก็จะมีท่า signature ของตัวเองเนาะซึ่งใน trailer เนี่ยก็ได้เห็นไปบางส่วนแล้วใช่ส่วนของน้องปูนก็จะมี character ของเขานะอ่ะให้เขาอธิบายเนาะ
เล่า character ให้บรรยาย character ของเงือกตัวเองหน่อย
ก็นาวาเป็นคนที่สดใสครับ แล้วก็ อาจจะฟังเศร้านิดนึงก็คือกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ เลยใช่เขาก็เลยต้องมาอยู่กับพี่พนาแล้วก็พี่พระพายครับครอบครัวของพี่พนาก็คือจะเลี้ยงดูเราดูแลเราส่วนพี่พระพายจะเป็นคนดูแลเราในฝ่ายของเงือกครับเพราะว่าเขาเป็นนายหัวใหญ่ของเกาะนี้ครับ
คนหนึ่ง
ครับก็ ดิวนะครับก็รับบทเป็นปิงแต่ว่าปิงก็เป็นหนึ่งในเงือกแต่ว่าความแตกต่างของเขาคือเขาเป็น half คือเขาไม่ได้เป็นเลือด แท้
อ่า
เขาเป็นเลือดผสมเขามีเลือดมนุษย์ กับเงือกครับ
พูดถึงความเป็นเรื่องไปแล้วเนาะก็ต้องเป็นคู่บ้าง ค่ะ เราไปคู่นี้ก่อนก็ได้ อ่ะรีวิวคู่เราซิคู่เราจะมาในรูปแบบไหน
ผมก็ จะมาในรูปแบบของเจ้านายกับลูกน้อง แต่ก็ต้องมาดูครับว่าความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นยังไงครับผม
เราจะมาแนวแอคชั่นไหมรักแบบแอคชั่นไหมหรือรักแบบหวานแหววหรือยังไง
เอาเป็นว่าแบบมีหลายแบบ แล้วแต่ว่า จะเป็นแบบไหนให้ทุกคนไปชิมกันเองครับ
ฝั่งนู้นล่ะ
พวกเราก็คล้ายๆคู่เขานะจริงๆเพราะว่าเป็นมนุษย์กับเงือกแต่ว่าอาจจะมีความยากลำบากนิดนึงด้วย
ของเรา อ่าใช่
นาวามี
ความลับ
ความลับในตัวแล้วก็อาจจะมีปมในใจบางอย่างที่อาจจะยังบอกทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ยก็
นะใช่ใช่
คุณฤทธิ์ก็พยายามสุดตัวแหละที่จะ
ใช่
ได้นาวามาแต่ว่าได้มาหรือเปล่านี้ต้องไปรอชมในซีรีส์นะครับ
ใช่ ก็รอดูนะครับว่าภูริสจะพิชิตใจนาวาได้หรือเปล่านะครับ
พี่ฟิล์มล่ะพี่ฟิล์มมีคู่ของเขาไม่
ไม่มีคู่กับเขาเดี๋ยวไม่คุยกับผู้จัดแล้วว่าเดี๋ยวเปิด cast แล้วหาคู่ภาคสองเพลงนาวาสองรอแล้ว
เอออ่ะ
เอ้าแต่ว่าในเรื่องอาจจะมีก็ได้นะ
วันนี้ อ่ะ
ต้องรอดูให้จบ8 EP นะครับ
ก็เหมือนว่าวันนี้ก็เป็นการแบบชวนแฟนๆมาดูร่วมกันเนาะ EP แรกมีโอกาสเป็นไงแต่ละคนแบบแฟนๆเข้ามา support
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกๆคนยังสนับสนุนพวกเราอยู่ พวกเราก็อ่านทุกคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่าทาง IG ของทาง GoTo เองก็ตาม เรา คือบางคอมเมนต์บอกว่า 2 ปีละอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็บอกว่ายังดูอยู่เราก็ขอบคุณมากที่แบบยังติดตามพวกเราอยู่ครับ
อ่า
ขอบคุณจริงๆครับ
โอเคฝากติดตามน้องเนาะเป็นนาวาเนาะวันนี้มาดู EP 1ด้วยกันแล้วก็ฝากดูอีกต่อไปเข้มข้นขึ้นแน่นอน
ก็ วันนี้ก็ฝากทุกคนดูเพียงนาวา EP 1อาจจะเป็นบางช่วงที่แบบตัดออกไปใช่ครับ แต่ว่าถ้าอยากดูเต็มๆก็คือต้องดูวันพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD ครับ แต่ว่าวันนี้ก็
แต่ก็ดู ย้อนหลังได้ด้วย
ยังตื่นเต้นนะเอาจริงถึงจะแบบจะตัดออกไปแต่เราก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าเขาตัดตรงไหนออกไป แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube go2infinity หรือว่า GagaOOLala ครับ
เรียบร้อยอินเสิร์ตนะคะ
เรียบร้อย